ยื่นอุทธรณ์เยียวยาเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับเงินทุกกรณีถึงวันที่5มิถุนายนนี้ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านมื้อนี้ทางช่องของเฮาก็มาพร้อมกับข่าวสารสาระและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคือเก่าครับ พ่อแม่พี่น้องครับก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับ ก่อนอื่นทางช่องของเฮาก็ต้องขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับโดยการกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อทางช่องของเฮาได้มีข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะได้รีบมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้บ่พลาดข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆที่พ่อแม่พี่น้องควรที่จะได้รับนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับสำหรับข่าวสารในมื้อนี้นะครับนายเฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับท่านก็ได้ย้ำหน่วยงานรับเรื่องอุทธรณ์นะครับจากเกษตรกรที่บ่ได้รับเงินนะครับทุกกรณี ถึงวันที่5มิถุนายนนี้นะครับพร้อมเร่งพิจารณาเพื่อให้เกษตรกรที่มีคุณสมบัติครบได้รับเงินเยียวยาทุกรายนะครับโดยบ่ตกหล่น ผลการโอนเงินนะครับทางธนาคารธกส.โอนเข้าบัญชีเกษตรกรเมื่อวันที่28พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านก็ได้กล่าวว่า ได้รับรายงานจากปลัดกระทรวงเกษตรนะครับถึงผลการจ่ายเงินเกษตรกรตั้งแต่วันที่15ถึงวันที่27พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ จ่ายไปแล้วกว่า 5,720,000 รายนะครับเป็นเงินกว่า 28,000 ล้านบาทตามเป้าหมายโครงการ10ล้านรายทั่วประเทศนะครับสำหรับเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับเงินตามรอบนะครับสามารถอุทธรณ์ ได้ทุกกรณีจนถึงวันที่5มิถุนายนนี้นะครับ ล่าสุดมีผู้อุทธรณ์แล้วกว่า 20,000 รายนะครับซึ่งกำชับให้แต่ละหน่วยงานนะครับรวบรวมข้อมูลส่งให้คณะกรรมการอุทธรณ์ภายใน3วันขณะนี้เรื่องเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการอุทธรณ์กว่า 1,567 เรื่องนะครับซึ่งขณะนี้การอุทธรณ์ต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน5วัน เพื่อให้เกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนให้ได้รับการช่วยเหลือโดยเร็วที่สุดนะครับ นอกจากนี้ทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.นะครับ ยืนยันว่า จะทยอยโอนเงินให้แก่เกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ตามมาตรการเยียวยาเกษตรกร 5,000 บาทต่อเดือนนะครับซึ่งจะทยอยโอนให้แก่กลุ่มแรกนะครับตั้งแต่วันที่29เป็นต้นไปนะครับโดยมีเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับเงินแจ้งเลขบัญชีเข้ามาแก่ธนาคารธกส. 438,000 รายนะครับ จึงขอความร่วมมือเกษตรกรให้รีบไปติดต่อธนาคารธกส.เพื่อจะได้โอนเงินเยียวยาให้ครบถ้วนนะครับส่วนเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมม่อนไหมกับการยางแห่งประเทศไทยหรือว่ากยท.นะครับและกรมสรรพสามิตซึ่งเป็นเกษตรกรกลุ่มยาสูบ และสำนักงานอ้อยและน้ำตาล เมื่อทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวบรวมให้ข้อมูลธกส.จะรีบโอนเงินให้แก่เกษตรกรกลุ่มดังกล่าวภายในวันที่30และ31พฤษภาคมนี้จะทยอยโอนเงินให้แก่พ่อแม่พี่น้อง ให้ครบทุกบัญชีแต่ละเดือนจนครบ3เดือนแน่นอนนะครับสำหรับมาตรการเยียวยาเกษตรกรนะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับหากมีประโยชน์จังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับหากทางช่องของเฮามีข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะได้รีบมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้บ่พลาดข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆที่พ่อแม่พี่น้องควรที่จะได้รับนะครับ สำหรับมื้อนี้ทางช่องของเฮาก็จะต้องขออนุญาตลาพ่อแม่พี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับมื้อนี้กับผมก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ